อย่าลืมมาอุ่นนูนกันเลยนะทุกคนนี่มักซารีกามีแต่ผังง่ายๆอ่ะจะพันระสงเดียวก็ เงายู่ขอยเงายู่สบายดีทุกคนตอนนี้ก็มาพบกับสองน้องบอยสาวผู้ไทยคือเก้าทุกคนเมื่อวน,นี้ค่อยกระตื้นมากนะทุกคนตื่นมาแล้วก็ซิไปหาเห็ดกิน่นคือพ่อแม่กินทุกคนไปหาป้นเขตท,ทุกคนัเมื่อน,นี้นะซิไปหาเห็ดกินแล้วก็ซิไปหาขายมักซล์ลี่ทุกคนเมื่อน,นี้แม่ซื้อมักซ์ลี่มาแล้วก็เอาไปขายน้ำกันกับแม่ทุกคน เป็นน้าไดก็ฝากเบื้องฝากเป็นกำลังใจให้นเด้อทุกคนอย่าลืมเข้ามาก,าากามดไลค์ก็ติดตามให้นเด้อก่อนจะไปเบื้องคลิปก็ก็ติดตามให้นเด้อทุกคนตอนนี้ค่อยก็คือมาเก็บพักไปปนเขตทุกคนเก็บพักโบไปใส่ปนเขต ก็คือเฟรนะทุกคนฮอใส่ๆสก่อนแล้วกับป่นวันนี้นะชิ่ไปหาขายมลอกซตรี่พร้อมทุกคนไปขายมลอกซตรี่อย่าลืมมาอย่าลืมเข้ามาือเนะทุกคน 要吗？Yeah, กินข้าวน้ำกันเด้อทุกคนกินข้าวปนเค็ต ไอเอฟซีมากินข้าวน้องกันเดอ้อเจ้าเขียดบ้านนอกเหรอกระบ,บ,บายหม,มูโอ้แซบแซบ 快走！快走！<分><分> วันนี้ก็สิไปเอามัลซาลีออกตาจมอลนะทุกคนแล้วก็เก็บไปขายาอย่าลืมมาอุ่นนูนกันเลยนะทุกคนนี่มัลซาลีกามีแต่ผักง่าย สอบนี้เป็นสอบสุดท้ายแล้วเมื่อวานาาน,นีน้ก็ขายแต่่ได้อเมื่อวานนี้ขายได้สอบนี้ก็ต้องสอบสอบนี้เป็นสอบสุดท้ายแล้ว,ท,ลวทุกคนมเมื่อนี้อย่าลืมมาอุนน่นกันเด้อ น,นี่ทุกคนบันนี้เากระสิอับไปพันแล้วก็เกมไปขายนี่ทุกคนอย่าลืมมาซื้อซอยเนยเด้อถ้าจัดใส่ถงุงนะทุกคนจัดใส่ถุงไปขาย cả đi lượn đây nhá cả vào đến như là mẹ mà lượn này là mẹ cả sáp léo túi mất cả lúc nhảy mà nhảy mà ยื่นี่ยก็คัวน้อย ซือบอกเลืออะเลยเอาจังมาอันนี้มาน้หุ้พันเอาจะเอาจังพันผวงเดียวกั ขามาขายเลยด้วยว่านออแตจะพักตงรงกระดาด้ไมทไมม้อกิักสาวันงมาเจ้าเดนนะมาจ้ะรนิ นนนลลัเไปทุกคนไปหาขายไปทุกคนไปนี้ค่ะสกียมไปขายแนละ้วทุกคนเนาะไปขายแถวพุทธแหละบ้านดงพวกทุกคนไปกระแมรนะทุกคนไปโซ่เพื่นใดมีทุกคนมาซารีเฮากะเลิกเลิ สิบบองสองซิชกระทงซิปชอกันเลเอามาตุ้ยตุ้ยทั้งหมดเอากรทงซิปก็เอาเครื่เลางซิมาตวุ้ยกับตัวจ้อยนี่มีคนมาอุ่นแล้วขอบใจด้ ขายเบิดแล้วนับเงินได้เท่าไหร่ฉันดีใจตอที่ได้มาที่มันได้ไประกันอะไรไหมได้เท่าไหร่ขาเลามันก็จุบมาที่หนา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพลงเท่านี้แล้วเด้อทุกคนอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดติดตามให้เด้อบ,บายยพบกันคลิปหนะ้าคลิปนี้ก็ได้สนีแหละ